สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมรถเกียร์นะครับ รถเกียร์ของเราก็สั่งทำมาจาก อู่ ป.การช่างนะครับ คลอง5 ลำลูกกา ปทุมธานีครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับตัว โครงสร้างนะครับ หรือว่าตัวรถนะครับ ราคาก็ประมาณ 100,000 บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมเครื่องนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องที่เราหาไปเองนะครับ ทางอู่เขาจะทำเฉพาะโครงให้เรานะครับ ประกอบให้เรานะครับ อันนี้ก็คือกระปุกเกียร์นะครับ เอาหลังคาที่ฝากมาเอาออกนะครับ ยกออก เดี๋ยวเจ้าของจะทดลองขับดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเจ้าของอู่นะครับ ฝีมือคนไทยครับ ก็ ถ้าจะทำอะไรก็ ทำได้นะครับ ทดลองขับดูก่อนนะครับ ดูท่าทางก็น่าจะถูกใจอยู่นะครับ เดินหน้าถอยหลังสบายครับ ถือว่า ขับ คล่องมือเลยครับ หลังจากที่จอดไว้นะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูใกล้ๆกันอีกสักรอบนะครับ นี่ครับ สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เบรกก็แน่นดีอยู่นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ